วิชาการดีมีวินัยใฝ่คุณธรรมนำประชาธิปไตย ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านหาดเค็ดครับ โรงเรียนบ้านหาดเค็ดตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเมืองจัง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 ปัจจุบันโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาแบ่งออกเป็น 3 ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 98 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นางอำไพพันธ์ แสนบูรณพันธ์ มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหาดเค็ด หมู่ที่ 1 บ้านเมืองหลวง หมู่ที่ 4 บ้านศพยาว หมู่ที่ 7 และบ้านใหม่สามัคคี หมู่ที่ 9 โรงเรียนบ้านหาดเค็ด เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลต้นแบบ การบริหารการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สืบสานศิลปวัฒนธรรม และยึดตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปรัชญาในการดำเนินงานได้แก่ การศึกษาเป็นรากฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต อัตลักษณ์สถานศึกษา คือ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้นำหาดเค็ด 234 โมเดล และโมเดลการสร้างคนดีให้กับสังคมมาปรับใช้ ในการบริหารจัดการกระบวนการจัดการเรียนการสอน หลักการคือ การสร้างคนดี มีภาวะผู้นำพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาตัวเองอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณธรรม จริยธรรม การเรียนรู้ด้านวิชาการ และด้านทักษะอาชีพ ด้านร่างกาย พฤติกรรมอารมณ์สังคม จิตใจ ตลอดจนวิธีการคิด และการทำงานเป็นทีม มีการเชื่อมโยงองค์ความรู้ต่างๆ และประสบการณ์ที่ได้รับมาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน โดยครูได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการแบบ Active Learning STEM ศึกษา และบูรณาการศาสตร์พระราชา เข้าไปในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งส่วนของกายภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดคุณภาพ มีการจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ การจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของสถานศึกษา จากการดำเนินงานทำให้เกิดผลการพัฒนาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ 1. ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี โรงเรียนได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการดูแลสุขภาพทั้งการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีสุนทรียภาพ และมีศิลปะ รู้จักดูแลตนเอง มีความมั่นใจ กล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสม 2. ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านหาดเค็ด ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยปลูกฝังให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กตัญญูกตเวที ประพฤติปฏิบัติตนเป็นนักเรียนที่ดี ยึดมั่นในวิถีชีวิตและการครองตนตามระบอบประชาธิปไตย นำไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม 3. ผู้เรียนมีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ รู้จักการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการสื่อสาร การนำเสนอข้อมูล และสามารถถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ไปสู่ผู้อื่น เพื่อการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาสังคมการเรียนรู้ นักเรียนได้โอกาสเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีในยุคดิจิทัลได้ 4. ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็น โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียน มีทักษะการคิด สามารถนำเสนอวิธีคิด และแก้ปัญหาอย่างเหมาะสม โดยการจัดค่ายโปรแกรมมิ่งเคียงคู่กับค่ายวิชาการ กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นต้น 5. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้ดำเนินการสนับสนุน และส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความรู้ มีทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน ครูเป็นผู้มีความรู้ และเข้าใจเป้าหมายของหลักสูตร พัฒนาหลักสูตร จัดทำแผนการเรียนรู้ ผลิตสื่อ และประเมินผลตามสภาพจริง ทำให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหา และส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 6. ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารจัดโครงสร้างระบบการบริหาร และวางแผนการพัฒนาองค์กรอย่างเป็นระบบ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ในการพัฒนาอย่างชัดเจน ใช้หลักการบริหารแบบการมีส่วนร่วม ใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนาคุณภาพงานวิชาการ และการบริหารจัดการสถานศึกษา 7. พัฒนาการของการประกันคุณภาพภายใน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน รับผิดชอบมาตรฐานการศึกษา การจัดประชุม วางแผนการดำเนินงาน มีการมอบหมายให้คณะครู และบุคลากรทุกคน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ หลักฐานที่เกี่ยวข้องตามมาตรฐานการศึกษา พร้อมรับการประเมินภายในเพื่อสรุปเป็นผลดำเนินงานในแต่ละปีการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาต่อไป 8. ผลการพัฒนาให้บรรลุตามปรัชญา ปณิธาน พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา ได้จัดทำกิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกฝังให้ผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้แก่บ้าน วัด โรงเรียน โดยเน้นความร่วมมือในการดำเนินงาน กิจกรรมทางศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ของท้องถิ่น และเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆของชุมชน อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เกิดเป็นอัตลักษณ์ติดตัวผู้เรียน ดังคำกล่าวที่ว่า สุขภาพดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม 9. ผลการพัฒนาตามจุดเน้นและจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นอัตลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหาดเค็ดได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความตระหนักรักและหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เกิดความภาคภูมิใจ ร่วมกันอนุรักษ์ และเผยแพร่ สืบทอดวัฒนธรรม จนทำให้เกิดการยอมรับจากชุมชน หน่วยงานของรัฐและเอกชน ในการเชิญเข้าร่วมการแสดงในงานและกิจกรรมต่างๆ มากมาย ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่า มาเยี่ยมชม และให้กำลังใจพวกเราครับ ในนามตัวแทนของนักเรียน คณะครู และผู้ปกครองของโรงเรียนบ้านหาดเค็ด ขอขอบพระคุณทุกท่าน หากมีข้อเสนอแนะใดที่จะช่วยส่งเสริม พัฒนา และเกื้อหนุนโรงเรียนของเรา ขอน้อมรับข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะจากทุกท่านด้วยความเต็มใจยิ่ง ขอขอบพระคุณครับ